มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สมัครด่วนพนักงานหลายตำแหน่งเงินเดือน 26,530 บาท ข่าวดีนะคะสำหรับผู้ต้องการงานในไทยที่มั่นคงแล้วก็มีสวัสดิการที่ดี เพราะว่าองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ได้ออกมาประกาศรับสมัครถึง 5 ตำแหน่งนะคะ ได้แก่ นายสัตวแพทย์ นักการเงิน นักคอมพิวเตอร์ นักผลิตภัณฑ์ รวมถึงวิศวกร เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้สอบคัดเลือกบุคคลทั่วไปเพื่อบรรจุแล้วก็แต่งตั้งเป็นพนักงานค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครนะคะ 1 ตำแหน่ง นายสัตวแพทย์ 5 ปฏิบัติงานณกองส่งเสริมการเลี้ยง โคนม ภาคเหนือตอนล่าง สำนักงานอสค ภาคเหนือตอนล่าง จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 18,900 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง 1 เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านสัตวแพทย์ และต้องมีใบประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ ทั้งนี้นะคะ ตำแหน่งดังกล่าวจะได้รับสวัสดิการตามข้อบังคับอสค ระเบียบและก็ประกาศของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ 2. ตำแหน่งนักการเงิน 4. ปฏิบัติงานณแผนกบริหารเงิน กองการเงิน ฝ่ายบัญชีแล้วก็การเงิน จำนวน 1 อัตรานะคะ เงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะคะ 1 เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านบัญชี หรือด้านการเงิน และการธนาคาร ทั้งนี้ตำแหน่งดังกล่าวจะได้รับสวัสดิการตามข้อบังคับ อสค ระเบียบและก็ประกาศของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ค่ะ 3. ตำแหน่งนักคอมพิวเตอร์ 4 ปฏิบัติงาน ณ แผนกวิเคราะห์ข้อมูล และพัฒนาระบบดิจิทัลกองโครงการ โครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาระบบดิจิทัลฝ่ายเทคโนโลยี จำนวน 1 อัตรานะคะ เงินเดือน 16,530 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก็คือ 1 เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ หรือว่าด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งนี้นะคะตำแหน่งดังกล่าว จะได้รับสวัสดิการตามข้อบังคับอสค ระเบียบและก็ประกาศของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ 4. ตำแหน่งนักผลิตภัณฑ์ 4 ปฏิบัติงานณ แผนกวางแผนการผลิตกองโรงงานนม UHT ที่สำนักงานอสค ภาคกลางค่ะจำนวน 1 อัตรานะคะ เงินเดือน 26,530 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรีทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร ด้านเทคโนโลยีการอาหาร ด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ด้านชีววิทยา ด้านจุลชีววิทยา ด้านชีวเคมี หรือว่าด้านวิศวกรรมอาหาร ทั้งนี้ตำแหน่งดังกล่าวจะได้รับสวัสดิการตามข้อบังคับของอสค ระเบียบและประกาศของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ 5. ตำแหน่งวิศวกร 4 ปฏิบัติงาน ณ แผนกวิศวกรรมโรงงาน กองโรงงาน สำนักงาน อสค ทางภาคเหนือตอนบน จำนวน 1 อัตรานะคะ เงินเดือน 26,530 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมการผลิต วิศวกรรมอุตสาหกรรม ทั้งนี้ตำแหน่งดังกล่าว จะได้รับสวัสดิการตามข้อบังคับอสค ระเบียบและก็ประกาศของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ค่ะ สำหรับการสมัครสอบนะคะสำหรับผู้ใดสนใจสมัครสอบคัดเลือก สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 19 เมษายน 2564 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤษภาคม 2564 ผ่านทางเว็บไซต์ www.dpo.go.th ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ